ศาลพิพากษายกฟ้อง ศาลยกฟ้องจินจริน หมิ่นประมาทแซนกระติก แต่สั่งปรับชดใช้ให้เท่านี้ พิพากษายกฟ้อง ศาลยกฟ้องจินจรินหมิ่นประมาทแซนกระติก แต่สั่งปรับชดใช้ วันที่ 29 กันยายน 2566 ศาลอาญามีนบุรี นายพิธรา เบี้ยบังเกิดทนายความพร้อมด้วยจินจรินธรรมวัฒนะ หรือจินอดีตสามีหนิงปณิตา โดยเปิดเผยว่าศาลอาญามีนบุรีพิพากษายกฟ้องในกรณีที่แซน วิสาพัฒน์และกระติกอิสรินได้แจ้งความดำเนินคดีกับนายจรินฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากกรณีที่นายจรินไปคอมเมนต์ในไอจีใต้ภาพแซนถ่ายคู่กับกระติกในรถตู้หลังตำรวจแถลงสรุปคดีการเสียชีวิตของแตงโมเมื่อเดือนเมษายน 2565 ในทำนองที่ว่าตัวจริงมันนั่งในรถตู้สบายใจจัง ส่วนตัวปลอมก็ไปเดินเล่นแถวบึงแถวสวนสาธารณะแทน หรืออาจจะเป็นที่มาของชื่อตัวเงินตัวทอง 55 สองคนพอดีเอาไปคนละชื่อ นายพิธาระบุว่าตนเองเคยให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันแรกแล้วว่ากรณีของคุณจินที่โพสต์เรื่องของตัวเงินตัวทองเป็นการดูหมิ่นไม่ใช่หมิ่นประมาท ซึ่งคุณจินก็ได้รับสารภาพตั้งแต่ต้นแต่ต่อสู้ในเรื่องของการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เพราะยังไม่เข้าข่ายความผิด ก็สู้ตามแนวฎีกา ซึ่งวันนี้ศาลก็ตัดสินมาแล้ว มีคำพิพากษายกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา แต่สั่งปรับในข้อหาดูหมิ่นเป็นเงินจำนวน 10,000 บาท จำเลยรับสารภาพลดค่าปรับเหลือ 5,000 บาท ส่วนค่าเสียหายที่โจทก์เรียกมาเป็นเงินจำนวนคนละ 5 ล้านบาทนั้นศาลมองว่าข้ออ้างที่ระบุว่าการที่จินโพสต์ข้อความในทำนองนั้นทำให้ไม่มีงาน ขาดรายได้เกิดจากสิ่งที่โจทก์โดนคดีและโจทก์ไม่สามารถที่จะนำสืบได้ว่าการที่ไม่มีงานเกี่ยวกับที่จินโพสต์ต่อว่าศาลจึงสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายให้กับแซนและกระติกคนละ 50,000 บาท ซึ่งในส่วนของเรื่องค่าเสียหายก็ต้องอุทธรณ์กันต่อไป เพราะคิดว่ามันมากเกินไป